ร้อยเมตรนะครับใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงบ้านพี่มิ่งแล้วค่ะ เลี้ยวซ้าย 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 อุ้ยดูตูด ดูตูดท่าเดินน้ำมนต์ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำมนต์นะคะ ตอนนี้กำลัง จะพาน้องน้ำมนต์นะคะ ไป
จะเป็นอาคาร
หาเสี่ยมิ่งก่อนนะคะ ตอนนี้
แดงนะครับ
หาพี่มิ่งแล้วก็ไปหาพี่ดาว หาพี่อุ้ม พี่นาโนนะคะ
เขาพาได้อีกมากกว่า แต่เองก็
ตอนนี้กำลังเดินทางนะคะ ออกจากบ้านของน้องน้ำโมนะคะ
ก็คล้ายๆกับเขาวงกตยานามว่าอียิปต์สุรินทร์นะครับมหาพิพิธภัณฑ์ที่เป็นรูปทรง พีระมิด ถ่ายรูปมาก็สวยงาม
โอ้น้ำมนต์เดิน
เข้าได้ทุกช่อง
ตรงมากเลยค่ะ
เย็นสบาย ผู้สูงอายุก็ช่วยดูแลกันนิดนึงนะครับเดิน
ตอนนี้เราก็ เดิน ออกมานะคะ เพื่อจะไปหาแฟนหาแฟน แฟนน้ำมนต์หลายเชือกมากเลยนะคะ โอ้เดิน นิ่งมากเลยน้ำมนต์ สงสัยอยากออกมาเที่ยวนานแล้วนะคะแม่แม่
เข้าตัวช้างท่องเที่ยวอยู่ข้างในฝั่งทิศเหนือองค์พระพิฆเนศ นักท่องเที่ยวท่านใดประสงค์จะนั่งช้างก่อนเรียนเชิญนะครับ ผ่านซุ้มประตูเข้าไปแล้วตรงไปยังองค์พระพิฆเนศฝั่งทิศเหนือนะครับมีช้างอยู่ให้บริการนักท่องเที่ยวได้นั่ง
เสียงช้างร้องใหญ่เลย
แต่บางท่านอาจจะยังคงมีความเชื่อในการลอดท้องช้างเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ขจัดปัดเป่า
เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรหนูไม่อยากไป
ก็ลอง
หนูไม่อยากไปพ่อ
ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ควานช้างหรือ
ผู้สาวผู้สาวเริ่มเริ่มอยากอายผู้บ่าวหรือเปล่ายังไม่ขนาดยังไม่เจอผู้บ่าวนะคะ
องค์พระพิฆเนศได้เลย บรรยากาศครึ้มๆร่มรื่นนะครับ
โอ้โอ้ผู้บ่าวไปใส่นอผู้บ่าวนอ อ๋ออ่าอ่าห้องหาเหรอ อ๋อ ผู้บ่าวคือยืนยืนซิ่งยิ่งแล้วนะคะผู้บ่าว อันนี้ ไปเลยค่ะครั้งแรกเจอกันนะคะ เอาผู้บ่าว <laughs> ไปเลย ทักทายผู้บ่าวก่อนลูก ทักทายผู้บ่าวก่อนเร็ว พี่มิ่งป้าดพี่มิ่งไหม อย่าอ้ายบ่น่ะอย่าอ้ายผู้บ่าวสิน่ะ พี่มิ่งครับ <laughs> ลูกขึ้นลิงแด พี่มิ่งพี่มิ่งผู้สาวมาหาพี่มิ่ง ผู้สาวมาหาครับ อากุลู มามาเจอตัวจริงพี่มิ่งคือจังขึ้นหลอดแท้ น้ำมนต์ต้นหน่อยไปเลย
มันมาอยู่นี่มันชวนมึงเอาได้หรอ
อืม อ่ะ อ่ะนอนละบัดนี้นอนให้ผู้บ่าวเห็นละบัดนี้ อ่ะนอนละอ่ะดื้อใส่กันเลยบัดนี้อ่ะอ่ะ <laughs> โชว์ผู้สาวโชว์ผู้สาวค่ะ อ่ะ ไอ้ยะ
แป้งทอดแล้ว
<laughs> ผู้บ่าวหันตู่ใส่เจ้าผู้สาวก็บ่สนใจเลย อืม
พากะมะไหมเนี่ยแตกเลย อยู่ที่แดดกันเนาะ
<laughs> ตอนนี้เป็นผู้สาวชุบแป้งทอดละ อ่า ให้จับแน่น้ำมนต์ให้จับแน่ <laughs> มามาเจอตัวจริงพี่มิ่งคือจังขึ้นหลอดแท้ น้ำมนต์ต้นหน่อยไปเลย
มันมาอยู่นี่มันชวนมึงเอาได้หรอ
อืม อ่ะ อ่ะนอนละบัดนี้นอนให้ผู้บ่าวเห็นละบัดนี้ อ่ะนอนละอ่ะดื้อใส่กันเลยบัดนี้อ่ะอ่ะ <laughs> โชว์ผู้สาวโชว์ผู้สาวค่ะ อ่ะ ไอ้ยะ
แป้งทอดแล้ว
<laughs> ผู้บ่าวหันตู่ใส่เจ้าผู้สาวก็บ่สนใจเลย อืม
พากะมะไหมเนี่ยแตกเลย อยู่ที่แดดกันเนาะ
<laughs> ตอนนี้เป็นผู้สาวชุบแป้งทอดละ อ่า ให้จับแน่น้ำมนต์ให้จับแน่ <laughs> เอาพี่มิ่งถอยพี่มิ่งถอยแม่แม่เอาเอาที่จะได้วันนี้อ่ะทักทายทักทายทักทายกับแม่ยายนะคะตอนนี้ทักทายกับแม่ยาย อ่าแม่ยายแม่ยายแม่ยายลูกสาวเจ้าไหมคือดื้อแท้แม่ยาย แน่แน่ แน่ ลูกสาวเจ้าคือดื้อคือลิงแท้แม่ยาย ใครดื้อใครก็บ่ดื้อแบบนี้เด้อ
เปียกเมื่อไหร่
เนี่ยหันตูดละหันตูดละ อ่าอ่า ไปแล้วค่ะ ไปกินอ้อยบ้านผู้บ่าวนะคะ แน่ อ่า อ่า อ่าเสกทรายเสร็จแล้วทีนี้ เสกทรายใส่แม่ย่ายแล้วปะนี่ เสกทรายใส่แม่ย่ายครับผู้สาวแล้ว ผู้สาวก็ดื้อพูดเนาะมิงเนาะ เสีย เสียคืออ้วนแห้งแท้ แน่ เข้ามาดิแม่เข้ามา เดี๋ยว น้องน้ำมนต์พ่อควานบอกว่าห่อนแดดแห้งค่ะตอนนี้ <laughs> คิดว่าแต่แดดจะไม่ออกนะคะ เอามามามาอันนี้ก่อน มาทักทายผู้บ่าวก่อนกลับก่อนลูกเร็ว น้ำมนต์ ผู้สาวก็ดื้อผัวเบิ้งเมืองเห็ด สินอนหลับแม่แม่เอ้ยแบบนี้ มาสนใจอะไรเลยไม่สนใจผู้บ่าวเลย บัดพ่อผู้สาวอันแลนใส่ผู้บ่าวถอยจาก <laughs>
กูรถเลยเนี่ย เราขึ้นรถนี่แหละ สภาพเก่าอีกแล้ว งอแงอยากนอน
เริ่มงอแงยามอยากหิวนอนแล้ว อ่าเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับก่อนนะคะพี่มิ่ง
บ๊ายบาย
พี่มิ่งไม่อ่า อันแน่อันแน่
ไปเรื่องไปเรื่องไปเรื่อง
<laughs> จิกลับกับกลับด้วยจะมาดื้อไปนี่แน่ อ่าแน่แน่เสียเสีย แม่ยายนะเสียแน่ ตาเอาไปก่อนครับอ่า ไปก่อนด้วยครับเสีย เอออ้วนแห้ง อ่ะ อ่ะ
เมื่อหน่อยคน นั่น เด็กยิ้มแล้ว
เอาละค่ะนอนแล้ววันนี้ เอาละเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนอนแล้ว
นี่เราไปสร้างก้อนนอนเลยเด้อคืนนี้
อืม ผู้บ่าวก็อยากมาหา
ก็สะอาดก็ไว้เกี่ยวเนาะ